ส่วนเก้าอี้ผู้ว่ากทมใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะบรรดาผู้สมัครก็เร่งเครื่องค่ะ
ใช่นะฮะ
เพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ มีเวลาหาเสียงกันได้จนถึง สิบแปดนาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะคะนะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างก็กทมเองก็พร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งแล้วส่องสนามเลือกตั้งพ่อเมืองกทมค่ะ มาดูความเคลื่อนไหวนะคะของบรรดาผู้สมัครกันหน่อยเริ่มต้นที่หมายเลขหนึ่งนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะคะที่ก็มีการไปที่ตลาดหมู่บ้านเพชรเกษมสองฝั่งใต้ที่บางแคนะคะไปลงพื้นที่ชุมชนเคหะธนบุรีหนึ่งส่วนห้าเขตบางขุนเทียนนะคะนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้แล้วก็ไปรับฟังปัญหาของประชาชนฝั่งธนบุรีขอโอกาสเข้าไปทำงานโดยบอกว่าจะสร้างเมืองของคนที่เท่ากันกระจายอำนาจรัฐและงบประมาณให้ชุมชนที่ผ่านมาเนี่ยบอกประชาชนเข้าใจนโยบายที่ได้สื่อสารเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างของกทมมากขึ้นและเชื่อมั่นในวิธีการสื่อสารเชิงนโยบายว่าจะเปลี่ยนใจประชาชนได้ค่ะ ขณะที่ผู้สมัครหมายเลขสี่ก็คือนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะไปพร้อมกับผู้สมัครสกเขตบางเขนก็ไปขอคะแนนประชาชนที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะแล้วก็ไปเชิญชวนบอกว่าให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทางด้านของนายสุชัชวีเนี่ยเชื่อมั่นว่าการหาเสียงโค้งสุดท้ายเนี่ยทำให้ประชาชนเห็นถึงความตั้งใจที่จะเปลี่ยนกรุงเทพให้เป็นเมืองสวัสดิการรวมถึงการทำให้เป็นเมืองที่ทันสมัยที่บอกว่าจะใช้เทคโนโลยีมาพิสูจน์ว่าแก้ปัญหาได้การปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้ายวันนี้จะตอกย้ำถึงความพร้อมในการบริหารกรุงเทพบอกทำมาแล้วทั้งงานวิศวกรรมการศึกษาสาธารณสุขและการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงองค์กรค่ะ ส่วนทางด้านของผู้สมัครหมายเลขสามนายสกลทีพัทยกุลนะคะก็ขึ้นเวทีปราศัยย่อยค่ะแสดงความมั่นใจว่าจากการที่ตนและทีมงานทำงานอย่างหนักทั้งการลงพื้นที่การสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียนะคะรวมไปถึงสื่อหลักแล้วก็เดินสายดีเบตในเวทีต่างๆทำให้ประชาชนรู้จักแล้วก็รับรู้นโยบายมากขึ้นทำให้คะแนนนิยมของตนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายก็มีคนเนี่ยเข้าไปสนใจไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับตัวตนมากขึ้นจุดแข็งของคุณสกลทีเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องของวัยการทำงานคืออายุ สี่สิบสี่ ปีแต่มีประสบการณ์ทำงานการเมืองมากกว่า สิบหก ปีแล้วก็ยังเป็นรองผู้ว่ากทมแล้วก็สสสุดท้ายคือนโยบายการหาเงินได้ใช้เงินเป็นที่นำเสนอเป็นคนแรกแล้วก็เป็นอิสระไม่สังกัดพรรคก็อยากเชิญชวนให้คนกรุงเทพออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ให้มากๆค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงนะคะ
ยี่สิบสอง นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญที่นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ หกโมงเย็นเพื่อจะมาฟังบทร่วมกับทุกท่านนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาวันนี้ขอบคุณพี่ๆน้องๆสกทุกท่านนะครับ และยังไงที่วงเวียนใหญ่เชิญอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทุกท่านที่นี่ก็จะไปด้วยและอาจจะมีคนมาเพิ่มอีกหลายคนนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับในในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้วันนี้เองมีมีหลายพื้นที่นะฮะที่จะมีการปราศัยใหญ่หลายพื้นที่เลยนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไปดูเรื่องของความพร้อมครับในการประมวลผลเรื่องของการเลือกตั้งกันหน่อยคุณผู้ชมครับทางด้านของนางสุธาทิพย์สนเอี่ยมรองปลัดกทมนะครับในฐานะหัวหน้าฝ่ายประมวลผลคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกครับก็ได้มีการตรวจเยี่ยมนะครับการซ้อมประมวลผลคะแนนและก็ทดสอบระบบรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกครับที่อาคารไอราวัตพัฒนาศาลากทมสองนะครับพร้อมกับยืนยันถึงความพร้อมครับในการจัดการเลือกตั้งวันอาทิตย์นี้โดยมีการใช้บุคลากรสนับสนุนกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนครับและในวันเสาร์นี้นะครับทางกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจะตรวจรับวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่สำนักงานเขตเพื่อให้พร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งในวันถัดไปทีนี้สำหรับแนวทางในการนับคะแนนครับจะเป็นการนับคะแนนพร้อมกันทั้งผู้สมัครผู้ว่ากทมและก็สกในหน่วยเลือกตั้งโดยจะเป็นการแยกกระดานคะแนนกันครับและเมื่อนับคะแนนแล้วเสร็จนะครับก็ให้นำหีบบัตรเลือกตั้งและก็วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับพร้อมแบบรายงานผลการนับคะแนนส่งมาที่สำนักงานเขตแล้วเจ้าหน้าที่ครับก็จะทำการบันทึกข้อมูลครับก็จะบันทึกข้อมูลผลคะแนนลงของแต่ละหน่วยผ่านทางระบบประมวลผลคะแนนซึ่งจะถูกส่งนะครับมายังศูนย์ประมวลผลแห่งนี้ครับและก็จะมีการติดตั้งจอรายงานผลให้กับประชาชนและก็สื่อมวลชนได้สามารถติดตามกันด้วยก่อนที่จะมีการสรุปผลคะแนนเสนอกกต.พิจารณาประกาศผลอย่างเป็นทางการต่อไปครับส่วนทางด้านของนายสมชัยสุรการกุลนะครับประธานกกต.กทมครับก็ออกมาบอกว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้ขยายเวลาครับเพิ่มเป็น เก้า ชั่วโมงคือเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกาทำให้มีเวลาในการใช้สิทธิ์ได้มากกว่าเดิมครับโดยตั้งเป้านะครับว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผู้สมัครผู้ว่ากทมและก็สกนะครับลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างหนักเลยมีการใช้สื่อประชาสัมพันธ์ตลอดเวลาครับส่วนเรื่องของผลเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการหากอ้างอิงจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับก็จะทราบผลเนี่ยประมาณเที่ยงคืนแต่ว่าผลทางการนะครับจะประกาศในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่กกต.ตรวจเอกสารและก็เซ็นรับรองเป็นที่เรียบร้อยครับพร้อมกับย้ำครับว่าการทำหน้าที่ของสื่อมวลชนให้รายงานอย่างเป็นกลางนะครับไม่ชี้นำ
อืม
ในขณะที่ประชาชนครับอย่าถ่ายรูปบัตรนะครับหรือว่าเซลฟี่เพราะว่าจะเป็นการผิดกฎหมายขณะที่การใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์นี้นะครับเลือกผู้สมัครเพียงคนเดียวเท่านั้นครับเพื่อเข้ามาทำหน้าที่ผู้ว่ากทมด้วยบัตรลงคะแนนสีน้ำตาลนะครับแล้วก็สีชมพูเนี่ยเป็นบัตรของการเลือกสกนั่นเองย้ำคุณผู้ชมสีน้ำตาลเลือกผู้ว่าสีชมพูเลือกสกนะฮะ
ค่ะ ใช่ เดี๋ยวพอไปถึงที่หน้าคูหาเจ้าหน้าที่ก็จะย้ำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
ว่าสีไหนเลือกอะไรจะได้กาให้ถูกนะคะ
ถูกต้องและที่สำคัญอย่าลืมเอาบัตรประชาบัตรประชาชนหรือว่าบัตรที่ทางราชการออกให้เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนด้วยนะ
ค่ะ อ่ะใช่ บัตรประชาชนหมดอายุก็ใช้ได้นะคะคุณผู้ชมคือขอให้เป็นยืนยันตัวตนได้บางคนบอกเอ๊ะบัตรหมดอายุแล้วจะใช้ได้ไหมได้นะคะ
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ไหม นะครับ